พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนกบินวิทยาจากบูธ CA 261นะคะ มานำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าสายตรวจออนไลน์ค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะ อยู่ในกลุ่มของพลังงาน วัสดุและเคมีชีวภาพค่ะ เนื่องจากโรงเรียนกบินวิทยาของเรามีนักเรียนบางส่วนได้แอบไปสูบบุหรี่ภายในห้องน้ำซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมานานและยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ค่ะ และเราก็ยังเชื่อว่าหลาย ๆ โรงเรียนก็อาจจะพบเจอกับปัญหานี้เช่นเดียวกันค่ะ เราจึงได้คิดค้นสายตรวจออนไลน์นี้ขึ้นมา โดยใช้หลักการของ STEM ค่ะ เพื่อแก้ปัญหาที่มีนักเรียนได้แอบไปสูบบุหรี่ภายในห้องน้ำค่ะ
จุดเด่นและหลักการทำงานของผลงานสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้นะคะ คือสายตรวจออนไลน์ของเราเนี่ยจะแบ่งระบบหลักการทำงานออกเป็น 2 ระบบค่ะ คือระบบของเซ็นเซอร์ตรวจจับควันนะคะ และระบบของกล้องจิ๋ว Wi-Fi ค่ะ เรามาดูในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับควันก่อนนะคะ คือในระบบนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวเซ็นเซอร์ MQ2 ค่ะในการตรวจจับควัน หลักการทำงานง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเมื่อมีคนมาสูบบุหรี่ภายในห้องน้ำตัวเซ็นเซอร์จะทำการอ่านค่าควันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พัดลมกับปั๊มก็จะทำงานค่ะ โดยในส่วนของปั๊มนะคะ จะทำหน้าที่ในการพ่นน้ำสมุนไพรออกมาเพื่อดับกลิ่นควันบุหรี่ภายในห้องน้ำค่ะ และยังมีการส่งการแจ้งเตือนเข้าไปในแอปพลิเคชัน LINE ด้วยนะคะ ว่ามีคนสูบบุหรี่ ต่อมาในส่วนของระบบกล้องจิ๋ว Wi-Fi นะคะ คือเราได้นำตัวกล้องเนี่ยมาติดตั้งไว้ที่หน้าห้องน้ำค่ะ เพื่อตรวจสอบว่ามีนักเรียนคนใดเข้าไปในห้องน้ำบ้าง หลักการทำงานนะคะ ก็คือเมื่อมีคนเดินผ่านตัวกล้องก็จะทำการถ่ายภาพและส่งข้อมูลเข้ามาที่แอปพลิเคชัน LINE ค่ะ จากการที่เราได้ไปทำการศึกษาแล้วก็ทดลองเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็พบว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยสามารถตรวจจับควันบุหรี่ได้ดีเลยค่ะ น้ำสมุนไพรก็สามารถดับกลิ่นของควันบุหรี่ได้ดีเช่นกันค่ะ ประโยชน์ของชิ้นงานนะคะก็คือเราสามารถตรวจสอบนักเรียนที่สูบบุหรี่ภายในห้องน้ำได้จริงค่ะ สามารถนำผลการศึกษานะคะ ไปพัฒนาต่อยอดในผลงานสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้อีกมากมาย ระบบการแจ้งเตือนเป็นระบบการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชัน LINE ค่ะทำให้สะดวกสบายทันสมัยและรวดเร็ว และเรายังได้ทำการศึกษาและพัฒนาในการสกัดน้ำสมุนไพรเพื่อมาใช้ในการดับกลิ่นควันบุหรี่ด้วยค่ะ
ในการพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์นะครับผมเราสามารถพัฒนาในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ครับผมให้มีความเสถียรมากขึ้น และเราสามารถที่จะ เปลี่ยนตัวของกล้องครับผมให้มีความคมชัดมากขึ้น ถ่ายภาพได้ดียิ่งขึ้น และเซ็นเซอร์ตัวจับได้ดียิ่งขึ้นครับผมทำให้ตัวจับได้ไวขึ้น และมีในส่วนของตัวหัวพ่นตัวของน้ำสมุนไพรครับสามารถเปลี่ยนเป็นตัวหัวพ่นที่กระจายได้ดียิ่งขึ้นครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะก็ขอเชิญที่บูธ CA 6261 ได้เลยค่ะ
สงสัย